สวัสดีค่ะ ถิ่นวีรชนคนกล้า คูลาพระนอน น้ำกระฉ่อนช่อนแม่ลา เทศกาลกินปลาประจำปี ดิฉันอ๋อมอ่อนอนงจุนนวลเจ้าหน้าที่โครงการสร้างทีมเซลแมนจังหวัดสิงห์บุรี แล้ววันนี้ค่ะอ๋อมจะพาทุกๆท่านนะคะ มาชิมชมช็อป พร้อมกับเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่เด็ดดัง และห้ามพลาดกันเลยทีเดียวค่ะ บอกเลยค่ะว่าทริปนี้นะคะ สายมูห้ามพลาด สายอร่อยก็ห้ามพลาด อิ่มท้อง อิ่มใจ อิ่มบุญ ตามอ๋อมกันมาเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ วัดแห่งนี้นะคะสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นวัดราช สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในตำบลพรหมบุรีอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี วัดอัมพวันมีการปฏิบัติธรรม ซึ่งพระเทพสิงหบุราจารย์หรือหลวงพ่อจรัญเป็นผู้สร้างสำนักปฏิบัติธรรมที่มีชื่อเสียงมาจนทุกวันนี้ค่ะ และนี่คือกุฏิของพระเทพสิงหบุราจารย์หรือหลวงพ่อจรัญนะคะ ที่ประดิษฐานรูปเหมือนของหลวงพ่อจรัญไว้ในนี้ให้เราได้สักการะบูชากันด้วยค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะที่เราจะพาไปชมก็คือโบสถ์ของวัดค่ะ ภายในโบสถ์เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชโลธรหรือพระพุทธรูปปางสะดุ้งมารขนาดหน้าตักกว้างประมาณ 2 เมตร สูงประมาณ 2.5 เมตรค่ะ และบริเวณผนังโบสถ์นะคะ ยังมีภาพวาดเหมือนของหลวงพ่อจรัญนะคะ รวมถึงมีภาพวาดพุทธประวัติ และที่มาของบทสวดชัยมงคลคาถา ให้เราได้อ่านและศึกษาความเป็นมากันอีกด้วยล่ะค่ะ สำหรับที่ต่อไปนะคะที่นี่เลยค่ะเป็นที่ประดิษฐ์นะคะพระสรีระสังขารรวมถึงอัฐบริขารต่างๆของหลวงพ่อจรัญให้เราได้กราบสักการะกันค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าภายในตกแต่งได้สวยสดงดงามรวมถึงยังมีรูปของหลวงพ่อด้วยนะคะ และเมื่ออิ่มบุญกันแล้วนะคะ เรามาอิ่มท้องกันต่อเลยค่ะ กับตลาดบ้านแป้งอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ที่นี่เขามีของกินอร่อยอร่อยเยอะแยะมากมายให้ท่านได้ลองกินกันด้วยนะคะ และยังเป็นร้านอาหารธงฟ้าราคาประหยัดอีกด้วยค่ะ มาที่ร้านแรกกันเลยดีกว่าค่ะ กับร้านนี้เลยค่ะ ขนมเบื้องป้าประเสริฐนะคะ คุณป้าบอกว่าป้าเป็นทายาทรุ่นที่ 3 แล้วค่ะ ขนมเบื้องคุณป้านะคะ เป็นสูตรโบราณถ่ายทอดมาตั้งแต่สมัยคุณยายของคุณป้าค่ะ สูตรโบราณแท้นะคะ เน้นเครื่องนะคะ ที่ท่านทานแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าอยากจะทานอีกแน่นอนค่ะ และของอร่อยเจ้าถัดมานะคะ ที่เราต้องลองกันค่ะ กับหอยทอดสูตรบ้านแป้งนะคะ ต้องบอกเลยว่าหอยทอดที่นี่นะคะ เป็นสูตรที่ลับยาวนานมากว่า100 ปีเลยทีเดียวละค่ะ คุณป้าบอกว่าวัตถุดิบที่ใช้นะคะ สดใหม่ทุกวันค่ะ ดูได้จากสีหอยทอดของคุณป้าเลยนะคะร้านต่อไปนะคะเป็นร้านผัดไทยกุ้งสดคั่วไก่ค่ะ ร้านนี้นะคะจะต้องบอกเลยค่ะว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของเขาเนี่ยเรียกว่าเป็นสูตรเด็ดสูตรดังเลยนะคะ ใครผ่านมานะคะต้องแวะทานกันได้เลยค่ะ ความพิเศษของเขาอยู่ที่ซอสนะคะ มาดูหน้าตากันดีกว่าค่ะ และนี่คืออาหารของเราในวันนี้ค่ะ การันตีความอร่อยจากหนึ่งเสียงของผู้ทานจริงค่ะ เป็นไงคะ
อร่อยมาก
อย่าลืมมาทานกันนะครับตลาดนัดบ้านแป้งนะครับ
สถานที่ต่อไปที่เราจะพาไปกันค่ะ ที่นี่เลย ศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาไทยผ้าหมักโคลนเจ้าพระยาอำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี และนี่คือพี่อุดวงพรอารีพันธ์ ประธานกลุ่มศูนย์การเรียนรู้ผ้าหมักโคลนเจ้าพระยา พี่อุเล่าว่าเมื่อปี 2538 เกิดอุทกภัยน้ำท่วม ที่ตำบลบางน้ำเชี่ยวอำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรีทำให้ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เกิดความเสียหาย และหลังจากน้ำลด พี่อูได้ทำความสะอาดบ้านและพบห่อผ้าของคุณแม่ที่ถูกโคลนทับเป็นเวลา 2-3 เดือน หลังจากนำมาซัก พบว่าผ้ามันนุ่มลื่นขึ้นจนเกิดไอเดียเป็นผ้าหมักโคลนเจ้าพระยามาจนทุกวันนี้ค่ะ และนี่ค่ะคือผ้าไหมลายลิ้วทองตามรอยเสด็จประพาสต้น เกิดขึ้นเมื่อครั้งรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสจังหวัดสิงห์บุรี เป็นสินค้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ นอกจากผ้าไหมและผ้าหมักโคลนแล้วนะคะ เรายังมีผ้าหมักโคลนพิมพ์ลายบาติก ลายดอกทองอุไร ดอกไม้ประจำจังหวัดสิงห์บุรีอีกด้วยค่ะสำหรับท่านที่สนใจสินค้าหรืออยากเดินทางมาศูนย์การเรียนรู้ผ้าหมักโคลนเจ้าพระยา สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 095 498 3582 สถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันนะคะ ที่นี่เลยค่ะ ปั๊มเชลอำเภอพรหมบุรีค่ะขึ้นเหนือ ที่นี่เขาเป็นที่ตั้งของวิสาหกิจชุมชนบ้านพลาสติกสีหลุง และนี่คือป้าสมควรนาคศิลาค่ะ ประธานกลุ่มพลาสติกชุมชนบ้านสีรุ้ง ป้าสมควรเล่าว่า เมื่อก่อนป้าและกลุ่มสานตะกร้าหวายและไม้ไผ่ขาย แต่เมื่อปี 2554 เกิดอุทกภัยน้ำท่วมทำให้วัสดุหายาก จึงเปลี่ยนมาเป็นการสานพลาสติกแทน เพื่อเพิ่มความคงทนและอายุการใช้งานขึ้น และกลุ่มลูกค้าป้ายังชื่นชอบสีสันและรูปแบบอีกด้วย นอกจากจะจำหน่ายตะกร้าสานพลาสติกแล้วนะคะ ยังจำหน่ายสินค้าแปรรูปทางการเกษตร และสินค้าเกษตรแปรรูปตามฤดูกาลพร้อมอาหารที่ผลิตโดยสมาชิกอีกด้วยค่ะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถเดินทางมาเลือกซื้อได้ที่ปั๊มเชลอำเภอพรหมบุรีค่ะขึ้นเหนือ หรือโทร 0896149131 ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบพระคุณ